เอกกี้เมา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 
ช่วงมาม่ามาเมาสนับสนุนโดยเบอร์หนึ่งตัวจริง ถ้าเป็นมาม่าหมูสับอย่างอื่นไม่ต้องพูดถึง
มาถึงช่วงมาม่ามาเมานะครับง่ายๆแค่จับคู่ภาพให้ถูกต้องนะฮะซึ่งเรามีด้วยกันสามภาพนะฮะภาพของมาม่าครับมาม่าซองนะฮะแล้วก็ภาพของไมคันรายการเอกกี้เมาของเรานั่นเองนะฮะผู้ร่วมสนุกของเราอยู่ตรงนี้แล้วสวัสดีครับ
ค่ะ
อ่าพูดกับไมค์นิดนึงนะคะอ่าอยู่ตรงนี้อ่าคุณอะไร
สวัสดีค่ะ โบค่ะ
คุณโบนะฮะทำงานที่ไหน
ทำงานอยู่สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินค่ะ
อุ้ยตายแล้วอยู่แถวนี้เองนะฮะแต่ซอยอารีนะฮะวันนี้ให้จับคู่ภาพจับคู่ภาพถูกต้องนะฮะเดี๋ยวรับของรางวัลจากมาม่าหมูสับไปเลยเออนะฮะมีกระติกน้ำร้อนแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของมาม่าหมูสับด้วยนะครับพร้อม
ค่ะ พร้อมค่ะ
พร้อม พร้อมค่ะ มาม่าแบบซองนะครับมาม่าแบบซองด้านนี้ต้องเลือกให้เจอมาม่าแบบซองนะที่รัก เป็นครับไม่ใช่ให้เปิดป้ายหนึ่ง ถูกต้อง รับไปเลยกระติกน้ำร้อนและผลิตภัณฑ์มาม่าหมูสับนั่นเองนะครับมาม่าหมูสับโฉมใหม่หอมเตะจมู
ขอบคุณค่ะ
ก รับมอบไปเลย เอาละครับก่อนที่เราจะเมาส์มอยกันต่อนะฮะวันนี้พี่เอกกี้ก็มีผลิตภัณฑ์มาม่านะครับรสหมูสับโฉมใหม่นะครับขอบอกว่าอร่อยหอมเตะจมูกนะครับมามอบให้กับน้องแม็กด้วย
ตรนขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อืม
กำลังใจมาทันที
แน่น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 อืม
<laughs> อ่ะข่าวดีเลยสำหรับชาวเอกกี้เมาส์นะครับมาม่าครับนะฮะแจกล้ำไม่ซ้ำกัน
อ่ะ ครับ
เจ็ด วัน เจ็ด อย่างนะครับลุ้น gadget นะฮะตระกูล Apple ทุกวันนะฮะรีบส่ง เอส เอ็ม เอส นะครับรหัสข้างถ้วยมาม่าทุกรสนะครับมาลุ้นแจกทุกวัน เจ็ดสิบ วัน เจ็ดสิบ เครื่องนะฮะตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ เก้า มิถุนายนนี้นะครับอ่ะรีบส่งกันมานะ
เดี๋ยวก่อนผมต้องถามพี่เอกกี้นะ
อะไรครับ
ทำไมจัดรายการครั้งเนี้ยทำไมต้องนัดผมมาบนเตียงด้วยครับทำไมครับ
เรานั่งกันสบายๆไง
อ๋อ
พอเวลาเราเหนื่อยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบนี้แอบอิง
อันเนี้ยเรามีหมอนลายเสือด้วยนะเนี่ยมันยังไงครับพี่เอกกี้
เผื่อว่าเผื่อว่าแขกรับเชิญของเราเคลิ้มเคลิมใช่ไหมเคลิ้มเคลิมปุ๊บเราก็คว้ามับเลย
เคอปุ๊บเราก็คว้ามับเลย
<laughs> นี่ เดี๋ยวนี้เนี่ยลุคนี้เซ็กซี่ขึ้นเลยนะแม็ก
เฮ้ย
ทำไมทำไม คิดยังไงยังไงถึงแบบว่ากระแสของการถ่ายชุดว่ายน้ำล่าสุดเลย
คือ ครับ คือคือจริงๆแล้วบอกก่อนเลยคือผมผมไม่ใช่ไม่ใช่ทางนี้จริงๆนะผม
ทางนี้พี่พี่ว่าทางนี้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 
ฮะ ครับ คือผมผมก็ร้องเพลงเล่นละครมาเรื่อยๆแหละครับแต่ว่าแต่คือเรื่องเรื่องคือคือฝ้ายเนี่ยเริ่มต้นจากฝ้ายก่อนคือทางทีมงานวอลลุ่มเนี่ยเขาติดต่อให้ฝ้ายมาถ่ายหน้าปก
เออสิ อืม
แล้วไปไปไปมาเนี่ยเขาอยากได้เป็นถ่ายคู่ เขาเลยถามว่าเออพี่แม็กเนี่ยได้ไหมอะไรเงี้ยครับ
อืม เออแล้วพี่แม็กว่าไง
แม็กก็สับ
ตอนแรกคิดคิดแบบคิดโอ้ยยังไงดี
แม็กก็สับขาหลอกพี่บกตั้งนานครับเป็นเดือนเลย
เออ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 
คือคือเราไม่มั่นใจเรารู้สึกว่ามันมันไม่ใช่ทางเราอะไรเงี้ยครับ
ปกติถามจริงปกติสมมติเราว่ายน้ำอ่ะเราเราใส่กางเกงว่ายน้ำหรือเป็นกางเกงบอลหรือว่ากางเกงเซิร์ฟอะไรพวกนี้
ครับ กางเกงเซิร์ฟกางเกงเซิร์ฟ
กางเกงเซิร์ฟ
ใช่ ครับผม <coughs> ครับแล้วที
แล้วเวลาถ่ายก็ต้องใส่ชุดว่ายน้ำนะ
ใช่แล้วคือคือคือทีเนี้ยแบบสับขาหลอกเขาตั้งนานประมาณเดือนหนึ่งได้แล้วจนจนสุดท้ายเนี่ยรู้สึกว่าเออพี่เขาคุยน่ารักมากอะพี่บกอ่ะเรารู้สึกว่า
อืม อืม
หัวหนังสือวอลลุ่มมันก็น่าจะโอเคนะ
ใช่โอเคเลยแหละ
เนี่ยครับน่าจะดีอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าโอเคตกลงถ่ายเพราะว่าเราเราเชื่อว่าพี่เขาบอกว่าชุดว่ายน้ำมันก็คือชุดว่ายน้ำอ่ะคนว่ายน้ำมันต้องใส่ชุดว่ายน้ำ
อืม อืม
ครับเราก็เลย เออมันมันก็จริงนะอะไรเงี้ยครับก็เลยก็เลยตัดสินใจถ่ายแล้วก็มีเวลาฟิตที่เหลือเนี่ยประมาณ เดือนหนึ่งอะไรเงี้ยครับเดือนกว่า
เดือนหนึ่งโอ้ยเดือนหนึ่งก็ไม่
ใช่
ไม่น้อยแล้วก็ไม่เยอะแล้วเดือนกว่าๆเนี้ยเราเรามีวิธีฟิตยังไงถึงทำให้ร่างกายของเราดู
ครับ
firm
เอ่อช่วงนั้นนี่คือแม่ผมน่ารักมากแม่ให้แบบว่าปิ่นโตมาให้อ่ะจะปิ่นโตมาให้คือแบบว่า
อ่าอ่าอ่า
ชั่งเนื้อเลยว่าประมาณนี้ต่อมื้อหนึ่งต่อมื้ออะไรเงี้ยครับ
ช่างทำการช่างเลยเหรอ
ใช่ครับผมแบบ
อ๋อ
อกไก่ร้อยห้าสิบกรัมหรืออะไรเงี้ยครับผมื
อ มแล้วทำยังไงถึงว่าไม่มีพุงเออเราก็ต้องมีเคล็ดลับเนอะเราก็ต้องไม่ทานแป้งหรือป่ะ
ต่อครับ คือคือวิธีวิธีการเล่นของเราเนี่ยคือสำคัญคือในขณะที่เล่นเนี่ยต้องกินตลอดทุกสามชั่วโมงใช่ไหมครับแล้วก็ต้องมีการลีนด้วย
อืม อืม
ลีนก็คือว่ามีมีการแบบว่า cardio อะไรเงี้ยครับ
อืม โอ้ย
ครับ
พูดแล้วเนี่ยไม่เห็นภาพนะเราต้องเอาแบบว่าภาพมาให้ดูหน่อยอ่าอย่างนี้เป็นเป็นเป็นแบบชุดแรกเบาๆอ่าอันนี้ผู้ชายก็ใส่นะปกติทุกวันนักว่ายน้ำอ่ะก็ใส่แบบนี้ยาวหน่อยขึ้นมาแบบเออ
เฮ้ย อ่าใช่ไหมครับ อ่า
ถึงเข่าเอออันนี้โอเคไหม
อันนี้โอเคโอเค อันนี้ชุดแรกที่ถ่ายโอเค
อันนี้โอเคไหม
โอเคครับโอเค
พี่นะถ่ายรูปของเราเนี้ยลงมือถือพี่เลยนะอืม
ถ่ายตรงไหนครับ
ถ่ายตรงไหนครับ
ถ่ายทั้งตัว
อ๋อครับ
อืมเวลาพี่จะขยายดูพี่ก็
ครับ <laughs> อย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้ อย่างเงี้ยบางทีสองนิ้ว
อ่ะแต่ชุดแรกพี่ไม่ค่อยชอบชุดนี้พี่ไม่ชอบพี่ว่ามันยาวเกินไปการใส่ชุดว่ายน้ำ
ฮะ อันนี้มันตื่นนอนตื่นนอนจน
เออตื่นนอนนะอืม
คือคือหลักๆเนี่ยคือขอพี่บกด้วยว่าไม่อยากถ่ายแบบเหมือนตั้งใจโพสใส่กล้องอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็เลยบอกว่าเหมือนกับว่าถ่ายไลฟ์สไตล์อะไรเงี้ย
ท่านนั่นฮันออกไปอ่าอันนี้น่ารักที่ออก เป็นคู่ไง
ครับ
คู่รักกันนะโอ้ท่านี้พี่ก็ทำได้นะ
<laughs> แต่โชว์เลยครับเราไม่เชื่อว่าพี่ทำได้
ไอ้ไม่เอา
พี่เอกกี้ทำไม่ได้หรอก
แม็กถ้าฉันทำเธอต้องทำนะ
ฮะ
ถ้าฉันทำเธอต้องทำนะ
ไหนเร็ว
ถ้าฉันทำเธอต้องทำนะ
ไหนเอกกี้จัดอันนี้หน่อยเร็ว
ถ้าฉันทำ ถ้าฉัน
ให้ผู้ชมดูนะครับไหน ไหนครับไหนครับยังไงครับ โอ้ไม่เต็มเลยอ่ะมาไม่เต็ม
แม็กโอ๊ยไม่เอาไม่ได้
ถ้าจะมาไม่มาทั้งใจก็กลับไปซะดีกว่า
โอ๊ยอ่ะทั้งใจนอนลงมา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 
ฮะ
นี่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 โอ้ยอย่างนี้นี่นี่นี่เห็นป่ะดูน่ารักดูแบบว่า
อะไรครับ
sportman sport girl มากๆเลยแต่
ใช่ ครับ
กางเกงนี้ถูกต้องมากคุณผู้ชมกางเกงนี้คือสิ่งที่ถูกต้องที่สุดที่แม็กต้องใส่ <laughs> จะถ่ายไหมชุดว่ายน้ำจะถ่ายไหม
คงไม่แล้วอะครับ
คงไม่แล้วอะครับ
ทำไมล่ะอ่ะคุมโปงกันหน่อยเลยผีผ้าห่ม
มันมัน ครับ
<laughs> ทำไมไม่ถ่ายแล้ววะ
คงไม่แล้วแหละ
ไม่ต้องผ้าห่มขนาดนั้น
ครับคงไม่แล้วเพราะว่ามัน
ครั้งเดียวพอ
มันผมว่า มันมันเยอะมากแล้วนะสำหรับผมเออ
อ๋อเออก็ถ่ายไปทีเดียว
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็จะได้ไม่ขอเนาะบอก
ใช่ก็ถ้าที่เหลือก็คง sporty หรืออะไรแบบถ้าอย่างนั้นโอเคอะไรเงี้ยครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าชุดว่ายน้ำคง ไม่ได้แล้วไม่ไหวแล้ว
แต่ไม่แน่นะฮะ
ครับ
เขาเคยถ่ายครั้งหนึ่งแล้วไม่แน่ในปีหน้า summer หน้า
เฮ้ยครับ
summer หน้าพี่ขอบ้างดีกว่า
เออเอาแบบท่าฝ้ายเมื่อกี้นี้นะ
เออ เออ
แต่ว่าแต่ว่าใส่แต่แว่นตากับรองเท้าแตะ นะ
อ๋อไม่มีเสียง
นะโอเคว่า
อ่ะพูดถึงแม่เปลี่ยนเรื่อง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 พูดถึงความสัมพันธ์ดีกว่า
อันนี้ อะไรครับ ครับ
ตอนนี้คุณ กับปุยฝ้ายเป็นยังไงบ้างคบกันมานานแค่ไหนแล้ว
เอ่อปีกว่าปีต้นๆ
ปีต้นๆอย่างที่อย่างที่ช่วงเบรกที่แล้วบอกเกริ่นคือไปเจอกันในงานเหมือนงานของ
ครับผม ใช่ครับผม
ของเอ เอฟ อะไรอย่างงี้
แล้วก็เริ่มคุยกันประมาณวันวันคริสต์มาสพอดีอย่างเงี้ยครับ
อะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราคลิกกับผู้หญิงคนนี้
เขาตลกเจ้าวิงตลกไงครับ
อืม ตลกตลก
ใช่
แล้วเราก็คลิกเลยแล้วก็
ครับ
นิสัยใจคอเขาเออยังไงเราชอบเขาตรงไหนประทับใจเขาตรงไหน
ก็ คือ คือเขาเป็นคนที่เชื่อเรื่องบาปบุญมากอะไรเงี้ยครับแล้วก็เป็นคนคนแบบว่าชอบทำทานให้ทานนี่ดูดีนะ
อืมอืม อ๋อเออ
ดูดีนะแต่คือแต่คือเราเรารู้สึกเลยรู้สึกสบายใจว่าคือเขาจิตใจดีอะไรเงี้ยครับ
เฮ้ยเขาเขาน่ารักนะ อืมเขาดูแลครอบครัวด้วยนะถ้าที่ได้สัก
ใช่เลี้ยงครอบครัวด้วย
น่ารักตรงนี้เนอะ
ใช่ครับ
แล้วแล้วเราเคยทำอะไรให้เขาแบบเซอร์ไพรส์ครั้งนี้ไหมไหม
เซอร์ไพรส์เขาเหรอครับ
เราเป็นคนโรแมนติกมาเออ
เออ
คุณเป็นคนโรแมนติกไหมอะ ฉันคาดหวังมากเลยนะนะครับ
<laughs> ผม จริงเหรอ ผมเหรอครับก็ กลางๆนะ
อืมอืม
เออก็เหมือนเราเราโตขึ้นแล้วแบบว่าเหมือนผ่านวัยเด็ก
ยี่สิบหกเอง
ผ่านวัยเด็กที่ทำนู่นทำนี่หรืออะไรเงี้ยครับ เราเลยเริ่มรู้สึกว่าอะไรคือพอดีของเราอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบว่าอาจจะแบบว่าไม่เรียกว่าหวานมากอาจจะแบบว่าไม่ขมเกินหรืออะไรเงี้ยแต่คืออย่างอย่างของฝ้ายเนี่ยเขาอาจจะแบบว่าเขาน่ารักอะคือแบบว่าอย่างวันเกิดผมเงี้ย
อืมอืม อืม อืม
เป็นวันที่ผมถ่าย เอ็ม วี พอดี เอ็ม วีเพลงกลายเป็นรักเนี่ยครับ
อืม อืมอืมอืม
เล่นคีย์บอร์ดอยู่ดีอะ เขาแบบว่าโผล่มาเป็นจิงโจ้อะกระโดดจิงโจ้มามาหลังที่ผมถ่าย
จริง
เอ็ม วีอะแล้วถือเค้กมา
เหรอโธ่
เออ
น่ารักเนอะ
ใช่ครับผมก็ ก็เออน่ารักดีซึ้งอะไรเงี้ยใช่ครับ
ผู้หญิงเขาจะมีอะไรจุกจิกจุกจิกจุกจิกมุมแบบนี้ไง
ใช่จะเป็นเขามากกว่าที่ที่ทำอะไรแบบน่ารักน่ารัก
ตอนนี้อยากบอกอะไรเขา
เออก็อยากให้ อยากให้ฝ้ายดูแลสุขภาพดีแล้วกันเพราะว่าหลังๆมาเนี่ยฝ้ายแบบสุขภาพไม่ดีเลยครับมีมีปัญหาแบบ
อืม ทำงานเยอะไง
ใช่ทำงานเยอะแล้วก็บางทีก็เครียดแล้วแบบก็เป็นหอบ
อ
เป็นหือบนี่เป็นห่วงมากไงครับแล้วก็
ม ถ้าเป็นเออ
อยากให้ ฝ้ายแบบว่าตั้งใจทำงานแล้วกันเพราะว่าตอนนี้ก็คือดีขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
อืม ใช่กำลังรุ่งเลยนะแต่แกมอะไรอ่ะจะได้
ครับแบบว่า
follow พวกเราเร็ว
ได้ครับเอ่อวีรคณิต
สะกดสิ
W W E R A K A N I Z
โอเค
วีรคณิต
เดี๋ยวเราไป add กันนะ
ครับ
accept ด้วยนะอืมแล้ว
ได้เลยได้เลย
follow กันนะอืมตอนตีสามตีสี่ช่วยขึ้นมาแบบว่าโพสต์รูปด้วยนะ
แดดพี่ <laughs> เดี๋ยวเราไปตามดูพี่เอกกี้ปรากฏว่าพี่เอกกี้วันนี้กลับไปอย่างนี้ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยตามฝ้าย
แม็กฮะ แม็กอย่าทำให้พี่หวาดเสียวไปมากกว่านี้นะฮะ
ครับ
<laughs> ฝากนิดนึงนะฮะผลงงผลงานให้กับแฟนๆ
ครับ ครับก็ฝากผลงานล่าสุดของผมแล้วกันนะครับคือกำลังจะ on air เรื่องโดมทองครับโดมทองนี้ก็คือเป็นเป็นละครแนว
ครับ
พีเรียดลึกลับมีมีแบบว่า
อืม
พีพีนิดๆอะไรเงี้ยครับผมลองลองดูแล้วกันแต่คือถือเป็นละครฟอร์มใหญ่เรื่องนึงเลย
อืม อืม
ถือว่าเป็นละครรีเมคเรื่องนึงที่ช่องเจ็ดเอามาทำแล้วเป็นฟอร์มใหญ่มากอยากให้มาดูแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีละครอีกเรื่องนึงตามมาในช่วงกลางปี
ครับ อืม
มีละครเวทีเรื่อง วาวุ่นครับก็คือจะเป็นละครเวทีแนว
อ๋อ
comedy ครับ
จะได้ดูประมาณน่าจะปลายปีป่ะ
ลองมาดูแล้วกัน เอ่อประมาณเดือนกันยาใช่
หรือประมาณเดือนกันยาอันนี้ก็ติด
ให้พี่เอกต้องมาดูด้วย
ได้เลยติดตามข่าวสารต่อไปนะฮะถ้าเกิดว่าแฟนๆเอ๊ะอยากจะนอกเหนือจาก
ได้
Instagram เรา Facebook Facebook อะไรเข้าไปที่ไหน่ยังไง
เอ อไม่เล่นเลย <laughs> ไม่เล่น
ไม่เล่นก็เล่นแต่ Instagram
ก็คือสามารถเอาแต่มีมีมีแฟนเพจที่แฟนคลับผมทำก็คือ Magazine ครับก็คือ M A C K A S C E N E Magazine
อืม โอเคเดี๋ยวไปเขียนให้ทีมงานนะจะได้ขึ้น
ได้ ได้เลยครับ
ให้ถูกต้องนะฮะวันนี้ต้องขอบคุณผู้ชายคนนี้นะฮะ
ครับ
นั่งอยู่ด้วยแล้วรู้สึก ร้อนขึ้นมาทันทีเลยอะอยากจะไปอยู่มุดใต้ผ้าห่มจริงๆเลย <laughs> แต่ทำไม่ได้นะเพราะเขามีเจ้าของแล้วนะ
ครับ เฮ้ย เฮ้ย ครับ
ต้องขอบคุณน้องแม็กอย่าลืมติดตามผลงานน้องแม็กด้วยนะครับขอบคุณนะครับน้องแม
ครับผม ขอบคุณค็รับครับผมสวัสดีครับ
ก เอาละครับแต่เมากันไปเรียบร้อยแล้วช่วงหน้าเราจะไปเก๋แซบเวอร์กันที่ Index Living Mall นะฮะก็ติดตามว่าที่นี่เขามีอะไรที่เก๋แซบเวอร์มากๆเลยนะฮะวันนี้ทั้งสองคนบ๊ายบายในช่วงนี้ก่อนเนอะอ่ะมาทำท่าสิเอกกี้เมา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  เอาละครับชาวเอกกี้เมาเนี่ยก็คงจะเคยได้ยินกระแสการร้อยไหมทองคำยกกระชับใบหน้านะฮะที่กำลังฮิตนะฮะในหมู่ดารานักแสดงกันอยู่นะครับแต่ว่าเอกกี้เมาวันนี้เนี่ยมีวิธีการยกกระชับใบหน้าโดยไม่ต้องเจ็บตัวนะฮะเพราะว่าเรามีกูรูเรื่องของการดูแลผิวพรรณนะฮะมาบอกเคล็ดลับนะฮะให้กับชาวเอกกี้เมาโดยเฉพาะเลยนะฮะตอนนี้พี่เอกกี้อยู่กับน้องแอปเปิลนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่เอกค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะแอปเปิลค่ะ
แอปเปิลนี่
นี
บ่งบอกถึง่การเป็นนางงาม
<laughs> ถูกต้องค่ะ
นางงามไม่พอเธอเป็นพิธีกรด้วย
ถูกต้องค่ะเป็นพิธีกรด้วย
คืออยากให้ Apple นะมาบอกเคล็ดลับหน่อย
ค่ะ ได้เลยคุณพี่
เออวิธีการยกกระชับใบหน้าด้วยตัวเอง
นี่
คือไม่ใช่วิธีนี้นะฮะ
ค่ะ
มันต้องมีวิธีที่ดีกว่านี้ถูกป่ะเออ
มีดีกว่านี้แน่นอน
ยังไง
ปกตินะคุณพี่ถ้าสมมุติว่าเรามีปัญหาเรื่องริ้วรอย หน้าเหี่ยวหน้าหย่อนคล้อยหรือว่าหน้ายานหรือว่าหน้าแก่
อุ้ยตาย อุ้ยตาย
เอ้ยโดนเหรอคะ
<laughs> นี่หันเข้าพี่ตลอดเลยอ่ะ
โอเคงั้นหนูหันไปทางคนอื่นนะ หรือว่ามีปัญหาหน้าแก่กลัวไหมคะพี่เอก
<laughs> เออ กลัวสิ
แล้วถ้าอายุเราเพิ่มขึ้นสักห้าปีสิบปีหลังจากนี้กลัวว่าหน้าเราจะเหี่ยวหรือว่ามีริ้วรอยเยอะชัดเจนไหมคะ
โห ใครๆก็กลัวนั้นเวลาสมัยนี้นะรวดเร็วมากแป๊บๆผ่านปีแป๊บๆผ่านปีแป๊บๆผ่านปีแต่หน้าเราเนี้ยเราต้องให้เขาอยู่นะ
ถูกต้องแต่
ทำยังไง
วันนี้ค่ะง่ายๆยกกระชับผิวหน้าด้วยตัวคุณเองเพียงใช้แค่หนึ่งครั้งก็รู้สึกได้ว่าหน้าคุณจะใสขึ้นแน่นอนค่ะ
อืม นั่นคือ
ตัวโฟมล้างหน้าทองคำเซรั่มทองคำแล้วก็มาสก์สกัดทองคำของพาสปรีแบรนด์ทองคำอันดับหนึ่งในประเทศไทยตอนนี้ค่ะ
เออเมื่อกี้เมาส์กันข้างหลังโหขอบอกว่าขายดีมาก
ใช่
ลูกค้าประจำแน่นมาก
ถูกต้องค่ะ
ทั่วประเทศด้วย
ถูกต้องค่ะทั่วประเทศคือมีทุกจังหวัดไม่ว่าจะเป็นทุกเพศทุกวัย
อืม ใช้ยังไงแต่ละตัวอะไรอย่างเงี้ยฮะใช้ตัวไหนก่อนอะไรอย่างงี้
ค่ะถ้าคุณจะสวยขึ้นได้ต้องมีสามขั้นตอนนี้
อืม
หนึ่งคือล้างหน้าคือการทำความสะอาด
อ่ะ
สองบำรุงสามดีท็อกนี่แล้ววันนี้เป็นโปรโมชั่นพิเศษด้วยคุณผู้ชมห้ามกระพริบตานะจ๊ะ
โอเคเออ ว้ายห้ามกระพริบหูสิเอ
ถูกต้องนะ
อ
<laughs> เพราะว่าวันนี้ในราคาคุ้มค่าแน่นอนมาดูกันที่ตัวแรกกันเลยดีกว่าค่ะ
จ้ะ
ตัวแรกตัวนี้คือโฟมล้างหน้าทองคำค่ะต้องบอกว่าเนื้อของเขาเนี่ยเป็นสีทองคำบริสุทธิ์เข้มข้น
อืม
พูดไปแล้วพี่เอกกี้ไม่เชื่อไม่เห็นภาพถูกไหมคะ
อืมอืมอื อืมอืม
เดี๋ยวเปิ้ลสาธิตให้ดูเลย
เดี๋ยวสิ
โฟมปกติทั่วๆไปสีอะไรคะ
สีขาว
แต่ถ้าเป็นทองคำต้องเป็นสีทองถูกไหมคะ
เออ
หลักๆเลยนะพี่เอกกี้เขาจะไปทำให้ใบหน้าของเราเนี่ยเพิ่มประจุลบมากยิ่งขึ้น
อืม
ใช้แล้วหน้าเราจะนุ่มขึ้นดูเด็กลงแล้วที่สำคัญค่ะเหมาะสำหรับคนที่เป็นสิว
อืม
ทุกปัญหาสิวเลยนะคะ
โอ้ยเลิศนะอันนี้คือใช้เช้าเย็น
อืม ค่ะ
นะฮะสำหรับโฟมล้างหน้าทองคำนะฮะ
ค่ะ
ต่อกันที่เซรั่มถูกป่ะ
ใช่ต่อกันที่
ขั้นตอนต่อไปถูกป่ะหลังจากเราล้างหน้าเนาะ
ค่ะ ใช่นี่คือขั้นตอนการบำรุงค่ะแต่เป็นการบำรุงที่ล้ำลึกแล้วก็เข้มข้นด้วยเซรั่มทองคำผสมสารสกัดกระดูกอ่อนปลาฉลามค่ะ
เนื้อดูแบบนวลดีเนาะ
ถูกต้องเนี่ยเดี๋ยวลองให้พี่เอกกี้สัมผัสเลยค่ะว่าเนื้อมันเป็นเนื้อเซรั่มที่เข้มข้นนิ่มแต่ที่สำคัญซึมเร็วมากและเห็นผลชัดเจน
หอมด้วย
หอมด้วย
โอเคเยี่ยมมากเลยหลังจากเซรั่มเสร็จแล้ว
ใช่ นี่ ค่ะ
เราก็ต้องไปที่
การดีท็อกผิว
ดีท็อกซ์ผิวนั่นเองฮะก็คือตัว
ใช่ขั้นตอนนี้คือขั้นตอนสำคัญมากๆมาสก์หน้ากากทองคำค่ะ
นั่นคืออะไรตัวไหน ตัวมาร์กนั่นเอง
มาสก์ตัวนี้มันจะแปลกกว่ามาสก์ทองคำทั่วๆไปค่ะพี่เอก
อืม
มันไม่ใช่เป็นแผ่นทิชชู่หรืออะไรนะคะแต่เขาจะมีลักษณะเหมือนเป็นเซรั่มเข้มข้นเหนียวๆทาบนใบหน้าค่ะทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงแล้วมันจะแห้งพอมันจะแห้งเนี่ยเขาจะไปดีท็อกเอาพวกสารพิษสารเคมีตกค้างที่มันเคยอุดตันตามรูขุมขนให้มันหลุดลอกออกไปได้ง่ายมากยิ่งขึ้น
ฮะ อืม อ๋อแล้วเวลาใช้คือเราใช้สามตัวนี้ด้วยกันถูกป่ะ
ใช่ ถูกต้องค่ะจะเห็นผลชัดเจนเลยค่ะ
อย่างตัวมาร์กตัวมาร์กนี่เราใช้สัปดาห์ละกี่ครั้ง
สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งก็ได้ค่ะ
แต่เซรั่มเราใช้ทุกวัน
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะโอ้โหเพราะฉะนั้นสามตัวนี้รวมกันปุ๊บหน้ายังไง
ถูกต้อง เหมือนหน้าน้อง
เออ
เหมือนหน้าน้องดูผิวหน้าน้องนะคุณผู้ชมคะ
ผิวหน้าดีมาก
ถูกต้องก่อนหน้านี้เห็นรูปภาพเราต้องบอกว่าโอ้โหต้องลองไอ้ยะ
ผิวหน้าแต่ก่อนนะที่ยังไม่ได้ใช้นะเรียกว่าดวงจันทร์นะรูขุมขนนะอย่างนี้พอใช้ปุ๊บโอ้กระชับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ถูกต้อง ใช่ขาวขึ้นมีแต่คนทัก
เธอโปรโมชั่นอะไรบอกคุณผู้ชมหน่อยเลยโปรโมชั่นเดี๋ยวก่อนถ้าอย่างนี้คุณผู้ชมต้องตายแล้วเป็นหมื่นแน่ๆเลยอ่ะไม่มีตังค์นะเธอ
อ่ะ คะ พี่เอกคะถ้าเป็นเคาน์เตอร์แบรนด์ สองหมื่น up
เออสิ
แต่วันนี้ทองคำแท้ๆ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นำเข้าจากที่ประเทศสเปนนะคะปกตินะคะใช้ได้ สิบถึงสิบสี่ ครั้งราคา สองพัน บาท
อืม
แต่รายการนี้ที่นี่ที่เดียวให้ฟรีค่ะพี่เอก
แจกฟรี
แจกฟรีเมื่อซื้อโฟมล้างหน้าทองคำหนึ่งหลอดใหญ่คู่กับเซรั่มทองคำผสมสารสกัดกระดูกอ่อนปลาฉลาม
อ่า
สองชิ้นนี้นะคะราคาเต็มเนี่ยก็คือ ห้าพันแปดร้อย บาท
อืม
แต่วันนี้ลดพิเศษครั้งแรกไม่เคยลดที่ไหนมาก่อน
เออ
เหลือแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทและแจกฟรีมาสก์หน้ากากทองคำอีก สองพัน บาทหนึ่งหลอด
อืม
ทั้งหมดเนี่ยสามชิ้น สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ครับผมนะฮะโทรเข้ามาที่เบอร์อะไรมันพิเศษเหลือเกินฟังแล้วโอ้ตายแล้วต้องรีบโทรนะ
ถูกต้อง ค่ะสนใจต้องรีบโทรเพราะว่าจำกัดแค่ ห้าสิบ สายแรกเท่านั้นค่ะศูนย์
ครับ
สอง หก แปด แปด หก เก้า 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 ค่ะหรือว่าอีกหนึ่งหมายเลขค่ะ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สอง ถึง ห้า นะคะปรึกษาก่อนก็ได้ยังไม่ซื้อไม่เป็นไร
ครับ
และเรายังมีบริการจัดส่งสินค้าฟรีทั่วประเทศไทยด้วยค่ะ
อืม ครับหรือเข้าไปที่เว็บของ passberry dot com
ใช่ค่ะ
ก็ได้นะครับเดี๋ยวขึ้นให้หน้าจอนะครับวันนี้เพียงแค่ห้าสิบสายนะฮะจากเป็นหมื่นนะเหลือ
ค่ะ
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คุณได้สามชิ้นนี้ไปเลยอย่าหยุดยั้งที่จะสวยจะหล่อสำคัญมากๆในราคาเพียงแค่นี้วันนี้ต้องขอบคุณน้อง
ใช่ ค่ะ
Apple มากๆเลยนะฮะที่มาแนะนำผลิตภัณฑ์ดีให้กับผู้ชมชาวเอกกี้เมาส์ของเรานะฮะให้มีผิวหน้าที่สวยหล่อใสแล้วก็ดูดีเนาะขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ